โอ้ยฮ้อนสวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับสาวอุดรคือเก่า จั่งใดโอ้ยมื้อนี้ฮ้อนค่ะอีหลีเด้อ หนูเพิ่งอั่นกลับมาแต่ไปหาเลาะ พาแม่ไปหาเลาะอั่นหนองคายมาหมดมื้อมื้อนี้ ก็เลย
เรื่องเลยเดี๋ยวหิวแห้ง
หิวแรงบ่อยากตก เบิ่งแม่ดู เลาะจนหน้าดำหมดเนาะเรานี่ เราตั้งตั้งใหม่ก่อน มื้อนี้ก่อนสิมาฮอดเรือนบ่แม่นเรือนอยู่โรงแรมแม่นบ่ล่ะ แม่ได้หยังกิน อีแม่ เลาะเจาะไว้กระดาษตลาดคลองถมก่อน
นึ่ง นึ่งไข่ ไข่นึ่งนึ่งไข่
ไข่โต
ไข่ตัว
อิหยังนี่แม่รถสั่ง
ปูยำปู
สั่ง สั่งยำปูมากินแม่ถามว่ากินจั่งใดว่าซั้น แม่กินบ่เป็นบ่
กินจะกินเอาได้ว่ากินบ่เป็น
แม่เฮ็ดจั่งซี้เอาใส่ปากแล้วก็กินกลืนงับ
เออเอาใส่ปากแกะกล้ามมันบ่บัด
กินหมดก้างก็ได้
อันนี้ข้อยก็บ่กิน
หยังคือบ่กิน
กินบ่เป็นใส่ถุงกิน
รสนี้ล่ะกินเป็น อันนี้สาวอุดรได้
ซื้อมาผักอิหยังนะ
ยำปู
ซื้อมา
หอยนางรม
<laughs>
แม่หัวเฮ็ดหยัง
หัวขวดอันอันหอยนางรมดิบ
เอ้า อิหยังนี่แม่ขาดบ่ได้
<laughs> ลำยอง <laughs> เออ ข้อยกินบ่เป็นเฮ็ดจั่งใด
กินบ่
บ่กินบ่ บ่กินเบียร์ จักบาทก็ร้อยยำขาปูนี่
เนี่ย ตัวละสามสิบบาท
ตัวเดียวบ่เนี่ย
สองตัว
เอามาได้ใส่จักใส่ซี้นมันโอ้ยข้อยบ่ซื้อมันเสียเงินเด้อข้อย กินบ่เป็นมันสะโคงมันจักซี้นมันอยู่ไส
แม่ เอ้า
ซี้นมันอยู่ไสล่ะบาดนี้
มันบ่มีซี้น บ่แม่นเนื้อตินี่บ่แม่นเนื้อเสิกเอิกลายเพราะสิเป็นซี้นตอน
บ่ล่ะเขาคือบ่ทับให้ซั้นเด้
กินจั่งซั้นล่ะ เอ้าผักเราไปใส่หมด
สามตัวอิหยังปู มันก็มี สองตัวสองตัวนี่ นี่ขาใหญ่มัน อันขานึงว่ามีปูมันตายแล้วนี่ ขาเคิมใหญ่มัน เออ โอ้ย
เอ้า
ข้อยกินบ่เป็นดอก ก็ไปซื้อหยังมา
เอาแม่ก็กินอันนี้ล่ะของแม่นี่
มันกินบ่เป็นเนาะโอ้ยถ้าใครซื้อซุปหน่อไม้ซะบางอย่าง เพราะว่ามันยำปูกันเขาอันนั้นให้เต้เสียเด้
เอ้าแม่คือว่าแม่กินซ้ำนั่นซั้น อ๋อก็ยังว่ายำปูยำปูอยู่
อยำปูยำแนวใดยำปูไว้มันเขาอันนั้นแล้วเนาะ
หอย
แล้วก็บ่กินข้าวกับน้ำเนี่ยมื้อใดก็บ่กินข้าวกินแม่ข้าว
ย้านมันใหญ่
อืม ว่ามันไงจะกิน เอาพยายามไปตากไว้เขาบอกปูบ้าน
ย่างไปถามเพิ่นเบิ่งแหม
อ๋อ เพิ่นลืมตากหมอกไว้ตากหมอกตากหมอกเอามาเลยบักหมอหมอกบอกอย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้พอเป็นตะไนซะไปลูกค้านอนในบ้านเอ๊ะมื้ออื่น
แม่ก็ตากไว้หาเสื้อแบคทีเรีย
ตากไว้ก็หมอกลงอีกก็มีหยังเนี่ยจ้ะ
เอ้าแล้วเพิ่นก็ไปเก็บ
เก็บมื้ออื่นไปแล้วนี่
เก็บจังหน่อยนี่แหละ
มาใส่ข้างหลังก็โอ้ใส่หลักก็แม่แล้วงี้หมดเลย
โอ้ยแม่เนี่ยมาเด้อละหวยโอ้ยมันก็หวานอยู่นี่มันก็แย่อยู่เจ้าก็เพิ่นเอามาให้เจ้าเนาะมันเอามาให้เจ้านอนผู้เดียวมันก็แย่อยู่แซ่บอยู่บ่
มันก็แย่มันก็แย่อยู่แล้วบ่ตากมันแตกตายมันบ่ตายมันขึ้นจะบัด
อิหยัง
หมดไปหั่นมันขึ้นจะบัดเห็นมันขึ้นตัวอันบ่ห่อนนะ
แม่อิหยังหมอดหยัง
เนี่ย ฮะ
บ่มีหมอด
มันก็จะขึ้นก็มาหมดเย็นน้ำเย็นมันขึ้นมาตัว
โอ้เจ้านี่บ่คือการตูนี่หลีว่ามันก็แย่อยู่
แฟนคลับก็แล้วถึงหัวขวนเขาหัวขวน
เนี่ยแม่เบิ่ง
แม่ที่บอกลงไปเมื่อไหร่แม่ที่บอกแม่ที่มาหายิ้มแรงบอก
จัก
หืม
เอาจำจอก
ขอพระท่านอยากขอเขาไง
โอ้ยแม่ก็กินท้องจนไงเนาะ
ขอพระท่านอยากขอด้วย
กินหลายก็หมู่คัก
เขาเจ็บหน่อยเบิดต้องมันเขายังเขาเจ้าก็กินข้าวไอ้บะขาม
นะ
มันยังดี
อันยำปูยำปู Sao Udon เอาซื้อมาจากตลาดคลองถม
เขาประหยัดเลยเขาว่าไม่ได้กินข้าวใบบักขามนะ
<laughs> แม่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 ปูมันคือวาวจั่งซี้
อืม
แม่สิ้นไปใส่
เรียกน้ำจิ้มมันใหญ่ก็มาจิ้ม
บ่สิ้นปูนา
ฮะ
สิ้น
เป็นยัง
บ่มีสิ้น
บ่มีแล้วสิมันมันแต่กระดูกมั้งเขาไปกินก็กินว่าเป็นนั่น
ซื้อยำกระดูกปูบ่
โอ้ยเอามาซื้อมันเสียเงินดอกเท่าไรล่ะบัดนี้
อื้อหกสิบบาทยังวะ
เขาไปซื้อมันเสียเงินเขาไปซื้อแจ๊กเกลือก็ไปกิน <coughs> กินบ่เป็น
แม่มันคือบ่มีสิ้นแม่ฮะ
จัก
ฮึ
แม่ว่าเฮ็ดตุ มึงบ่ซื้อมาแล้วมึงเฮ็ดกูกิน แล้วกูก็กินบ่เป็นพร้อมกู แนวนี้ข้อยไปว่า ซื้อมาแล้วก็ไปนึ่งนึ่งแล้วมันก็มาแกะเคิมบอกให้ เอาสิ้นมาให้กิน มึงหาแนวมันยากเจ้าของข้อยแม่ว่ามัน เจ้าน่ะกินบ่เป็นว่า
อืม
บ่เป็นแล้วกูบ่เคยกิน
แม่กินบ่ย่ำเนี่ย
อือ ข้าวตัวหอยแม่ว่า หอยว่ามันแซ่บ มันมันว่าบ่บ่มันกูก็บ่กินดอก
หวานนางลม
แม่ว่า กินแล้วตัวกินได้อยู่ซั่นเนาะ ไปซื้อจั่งซี้ล่ะมากินมัน มาสองสองกระปุกกับผัว บางต้นก็กินเป็นแหม
พ่อกับแม่เขากิน
แม่ยายก็กินบ่แม่ย้านซั่นดอก มึนตาลูกเด้อยู่ซั่นหัวว่าซั่นบักต้น ใส่แม่ยายตามันว่าซั่น ให้ลูกกินบ่ทุกคนแนวอีตุก ต้ม ยามันก็กินดีเด้ยายตุก ดอกมากินซั่นเขาไปซื้อมาหลายกระปุกว่า
แล้วแม่ แม่เว้าหรือแบบนี้เนี่ย
มาบางปีใหม่แม่ก็เลยว่าโอ้ยบ่กินเนาะ บ่เป็น
แม่จม แม่บ่อยากเขามื้อนี้แม่กินข้าวหลายคัก
มื้อนี้กินข้าวหลายคัก ตำบักหุ่ง บ่กินจักคำ
เผ็ดเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวบางสีมันก็ฮู้เว้ยแม่เชฟทั้งกินทั้งให้แซ่บหลาย
อืม
แซ่บกว่ามื้อวานนี่เพิ่นว่าเพิ่นว่า
แซ่บอยู่แต่มันเผ็ด ยำปูม้ามันคือบ่มีมันคือบ่มีอัน
เอาขาไปอ้างเพิ่น <laughs> ยำปูยังมีแต่ขาเขาว่า
ยำขาปู
โอ้
สองตัวมันคือมีซ้ำนี่แม่
มันข้อยซื้อข้อยก็ว่าแพงแล้วน่ะ ข้อยกินบ่เป็นเนาะ
หาซื้อๆก็ว่าแพงบ่เอาจ้ะ
อืมให้ซื้อก็ว่าแพง
แพงเขาบ่ให้ มันคือบ่มีเนื้อฮึ
แม่สิไปซื้อโพดให้แม่บ่บ่บ่กินดอกอังท้องอยู่ว่าซั่น
ปูอยู่อเมริกาเนื้อหลายกว่า
เขาบ่อยากนั่น
แม่ลองกัดขาดู
เขากินข้าวหลายๆมันสวยซั่นเอาไว้เนาะ
แม่กัดขามัน มันก็มีเนื้อ
อืมกินเลยล่ะ กินยากปาน
ลองกัดดูแม่
ทุกไปซื้อมาหนึ่งบอกโทษค้อนสากกระเบือมาทับ ขามัน ไม่กินง่ายก็ดอกว่าซั่นว่ากินง่ายแล้วสุกินเป็นเนาะ ปลากับกุ้งแม่สิเอากุ้งแม่บ่เอาปลา
ไข่โตอีแม่นี่ เนี่ย ไข่เป็นโตไข่อันเอียงเกาะ แม่เพิ่นเอิ้นไข่หยัง
แซ่บเด้ล่ะ
ไข่หยัง
ไข่โตมันไข่น้อย มันแซ่บ
ไข่ห่างหั่งจังดอกลืมข้าว
อืมไข่จังหั่ง
ไข่ห่างหั่ง
ไข่จังหั่ง
ไข่ห่างหั่ง
<laughs> อันไก่อีดำมันไข่เนาะสี่สิบหน่วยแหม
อืม
ป๊าดไปบ่บอกบอกเก็ดโตพอตดบ่ต้มบาดนี้ว่าเป็นเสียงปืนแม่มื้อหนึ่งลบเล็บลบเล็บลบเล็บแตกเน่า
อ๋อ อืมเนาะ
มันเอามาต้มมันบ่กินได้บัดนี้ตดไปไม่ยายกินว่าซั่น
หนูว่าน้ำหนักหนูขึ้นเด้นี่พุงมันออกนะบ่ค่อยได้ออกกำลังกายเลย อยู่กับแม่สองคนกินหลายค่ะเนาะ
ข่อยย่างเมื่อย <laughs> เพราะข่อยย่างลบไปลบมาลบไปลบมา
เมื่อช้อปปิ้งบ่เจ้า
อืมโอเคมาติว่าว่าพาข่อยไปเที่ยวติ
บ่
บ่ไปเที่ยวบ่
ไปอ่ะเอ้าลดลงบ่
ฮะหยัง
มันมันลดลง
รถล่มบ่
จัก
ลมย้ายเขาเห็นคน
ลงอยู่ถนนแม่ยายกบ
ฮะที่ไปอยากให้แม่นุ่งเสื้อพื้นนั่นแขนเงินน้ำด่วนคนแห้งดำเลยนะมันเข้ากันกับเสื้อ
แม่กำลังอ้วนนี่เนี่ยเพิ่นหน้าตากำลังสดใสต้องไปกินอยู่ริมทะเลค่อยจะสุด
บ่มีวันเวลาท้องบ่ออกเด้อหลาว่าบ่ช่วงนี้แม่ออกคนเป็ดออกคน
อืม
ที่บ่มีท้อง
โซ่พุ่งคน
ท้องออกอายุเวลาท้องออก
อืมต้องออกว่าอุดมสมบูรณ์
แม่สิแต่ว่าข้อยข้อยกินหลายข้อยอ้วนว่าซั่นว่าหลายบ่หลายมันก็อ้วนดอก
แม่ แม่เราอุดมสมบูรณ์ไขมันพวกนั้นออกโอ้ยเมื่อยกินเบียร์เย็นแซ่บ
จักหน่อยข้อยสิเซากินข้าวแลงจักหน่อยคันข้อยอ้วน
มันที่ได้
คันข้อยอ้วนขึ้นข้อยก็สิเซากินข้าวแลง
ไปละ Sao Udon ไปละแวะมาทักทายค่ะสำหรับเช้าก่อนน้องมือเนี่ยแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะแม่
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
แม่บอกดีๆสวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะจุบุจุบุ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดจุบุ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 
บ่
โอ้ยคือบุจุบุบ๊ายบายค่ะ